2025พ r e เซนต e d ว y ์จิสซูไลฟร่วมบทให้กับนักแสดงที่คุณชื่นชอบในสาขาไวท์ Why Couple of the Year รางวัลคู่จินฟินเวอร์แห่งปีไวท์หนึ่งอันดาลูกแก้วไวท์สองบอสโนอึนไวท์สามฟอดพีทไวท์สีฟรีนเบกกี้ไวท์ห้าลิงออมไวท์หกลูกหมีสัญญา ว7เจ็ดน้ำตาลฟินว8ยแปดูพาวเวลว9เก้าดิวเตอร์ยิมว1 0สิบซีนุนนิวคู่จิ้นคู่ไหนที่ทำให้คุณฟินเวอร์ร่วมโหวตผ่านทางเว็บไซต์ yentertainmentwards.embkad.net/ v o t e และแอปพลิเคชัน e m ม r s ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง22กันยายน2568